การฝึกการหายใจในผู้ป่วยโรคหัวใจ หรือ breathing exercise เป็นการเพิ่มการถ่ายเทอากาศของปอด ทำให้ได้รับออกซิเจนเข้าไปอย่างเต็มที่ และลดอาการหอบเหนื่อยในผู้ป่วยค่ะ ถ้าพร้อมแล้วไปลองทำกันดูนะคะ เริ่มท่าแรกนะคะ นั่งหลังตรง เท้าแนบพื้น ไหล่ผ่อนคลาย มือข้างหนึ่งจับที่กึ่งกลางหน้าอก อีกข้างจับใต้ลิ้นปี่ เราจะหายใจเข้าทางจมูก และหายใจออกทางปากอย่างช้าๆ ถ้าทำได้ถูกวิธี เวลาที่เราหายใจเข้า จะสังเกตว่ามือที่จับใต้ลิ้นปี่จะพองออกมาค่ะ เริ่มได้นะคะ หายใจเข้า หายใจออก 1 หายใจเข้า หายใจออก 2 หายใจเข้า หายใจออก 3 หายใจเข้า หายใจออก 4 หายใจเข้า หายใจออก 5 ท่าต่อไปนะคะ จะเพิ่มการขยายทรวงอกทางด้านข้างนะคะ ใช้มือสองข้างจับที่ใต้ชายโครงค่ะ เราจะหายใจเข้าทางจมูก หายใจออกทางปากอย่างช้าๆ เหมือนเดิมนะคะ หายใจเข้า หายใจออก 1 หายใจเข้า หายใจออก 2 หายใจเข้า หายใจออก 3 หายใจเข้า หายใจออก 4 หายใจเข้า หายใจออก 5 การฝึกหายใจในผู้ป่วยโรคหัวใจ สามารถลดอาการหอบเหนื่อยได้นะคะ แนะนำให้ทำต่อเนื่องสม่ำเสมอระหว่างวันค่ะ